การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA นางคำพู งุ้นทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี ข้อมูลทั่วไป นางคำพู งุ้นทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม การศึกษา ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ด้านการสอน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การสร้างหรือการพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำหลักสูตร พัฒนาหลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้และพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ สอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ประเมินการใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดบรรยากาศที่ดีในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ ปรับประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ตามทฤษฎี Theory of Multiple Intelligences สี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ มีการพัฒนาสื่อที่ใช้ในการจัดการสอน ให้กับบุคลากรในสถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดี และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ให้กับบุคลากรในสถานศึกษาและผู้ที่สนใจได้ ห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เช่น ใช้แบบทดสอบ แบบฝึกหัด การสังเกต การสัมภาษณ์ และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การสัมภาษณ์ ติดตาม ให้คำปรึกษาและการแก้ปัญหาร่วมกัน เจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ใช้หลัก สามสสองร สะอาด สะดวก สบาย ความรู้และทักษะ แปด อบรม และพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมระเบียบวินัย สร้างความตระหนักรู้ความกตัญญู รู้จักการให้ มีจิตอาสา ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้อมูลพื้นฐานรายบุคคล บันทึกการมาเรียน บันทึกการส่งงานและบันทึกคะแนนพฤติกรรม สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ออกเยี่ยมบ้าน ติดตามดูแลส่งเสริมและประสานกับผู้ปกครองนักเรียน สาม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยต่างๆ สี่ ปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติงานวิชาการ เอกสารวิชาการ งานกลุ่มสาระ งานอื่นๆของสถานศึกษา ประสานงานร่วมกับวัดชุมชนและหน่วยงานราชการ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการอบรม สัมมนา ประชุม ดูงาน การศึกษาต่อ สอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประชุม พี แอล ซี ประชุมกลุ่มสาระ การเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน Share and Charge สาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการสอน พัฒนาบุคลิกภาพ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพนักเรียน และพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เรื่องการอ่านคำมาตราตัวสะกด เก้า มาตราของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง โดยใช้สื่อ PowerPoint และใบงานผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลลัพธ์จากประเด็นท้าทาย สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการวิเคราะห์ผู้เรียนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ของโรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี ยังขาดพื้นฐานการเขียนและอ่านสะกดคำ พบปัญหาด้านการอ่านคำที่มีมาตราตัวสะกด เก้า มาตรา ไม่ถูกต้องร้อยละ หกสิบ และพบปัญหาด้านการเขียนคำที่มีมาตราตัวสะกด เก้า มาตรา ไม่ถูกต้องร้อยละ หกสิบ ทำให้ผู้เรียนไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนทุกๆวิชา ส่งผลให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพการเรียนลดลง ไม่มีความสุขกับการเรียน วิธีดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรแกนกลางที่นักเรียนต้องรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เพื่อออกแบบหน่วยตามตัวชี้วัด สอง จัดทำแผนการเรียนรู้ มาตราตัวสะกด เก้า มาตรา โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จัดทำสื่อการสอน และสื่อใบงานเรื่องมาตราตัวสะกด เก้า มาตรา ให้สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ สาม ครูผู้สอนดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี กลุ่มวางใจสามารถอ่านและเขียนของมาตราตัวสะกด เก้า มาตรา ได้ถูกต้องร้อยละ แปดสิบ กลุ่มเด็กไว้ใจสามารถอ่านและเขียนมาตราตัวสะกด เก้า มาตรา ถูกต้องร้อยละ หกสิบห้า กลุ่มเด็กห่วงใยสามารถอ่านและเขียนมาตราตัวสะกด เก้า มาตรา ได้ถูกต้องร้อยละ ห้าสิบ และมีการพัฒนาทักษะการอ่าน ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้และตัวชี้วัดที่ควรรู้ และมีผลสัมฤทธิ์การเรียนวิชาภาษาไทยสูงขึ้น ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี มีความรู้ความเข้าใจเรื่องมาตราตัวสะกด เก้า มาตรา อ่านและเขียนคำที่มีมาตราตัวสะกด เก้า มาตรา ได้ถูกต้องในระดับดี การปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี ใช้การบริหารแบบ พี ดี ซี เอ เป็นหลักสำคัญ โดยแบ่งเป็น สี่ กลุ่มงาน มีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายงานคือ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ สาม กลุ่มงานบริหารงานบุคคล สี่ กลุ่มงานบริหารทั่วไป และมีหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ หนึ่ง เป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการเกี่ยวกับการบริหารโรงเรียน สอง เป็นที่ปรึกษาด้านการกำหนดนโยบายและวางแผนพัฒนาโรงเรียน สาม แก้ปัญหา ให้คำแนะนำ และเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียน สี่ กำกับดูแลนิเทศติดตาม ให้การบริหารงานและการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษาเป็นไปตามคู่มือครู ห้า ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา หก ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน